แรงบันดาลใจในการเฮ็ดสวนป่าวนเกษตรของสวนหม่องนี้นะครับ เกิดจากการที่เฮาเคยอยู่กับธรรมชาติเมื่อสมัยยุคก่อนตอนเป็นเด็กน้อยนะครับ สิ่งที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือว่าคือ ต้นไม้ที่เหลือ จากการเฮ็ดการเกษตรแบบยุคใหม่ที่เฮ็ดเพื่อการเกษตร เพื่อการค้านะครับ ใส่สารเคมีใส่ยาเคมี ใส่เครื่องจักรเครื่องมือใส่รถไถนามาไถนะครับ การไถนาใส่สารเคมีมั่วนี่มันเป็นผลเฮ็ดให้ต้นไม้ตายต้นไม้เสียหาย ก็ไม่ล่มตาย ราคา ผลผลิตดี ก็เลยต้องการพื้นที่ในการเฮ็ดการเกษตรนะครับ มาถางป่า มาถากถางเอาก็ไม้ออกจากหน้าเพื่อให้ที่มันกว้างเฮ็ดงานได้สะดวกนะครับแต่เฮาบ่อนุรักษ์ มันก็สิบ่เหลือความงามแบบนี้บ่เหลือธรรมชาติแบบนี้นะครับ การสร้างป่าแบบป่าวนเกษตรนี่ที่ช่วยให้การส่งเสริม การอนุรักษ์ของไม้เก่าสภาพแวดล้อมเก่าสิ่งแวดล้อมเก่ากลับคืนมา สิบปีที่ผ่านมาที่ผมเห็นนี่เริ่มเห็นผลแล้วนะครับ สวนไม้ไผ่เขาปลูกเพิ่มครับเอาไปใช้ประโยชน์ใบเอามาเฮ็ดปุ๋ยหมักหน่อมาบริโภคถ้าเหลือเขาไปขายได้แต่จุดประสงค์หลักของการปลูกไม้ไผ่ก็คือว่าต้องการเอาลำนี่ไปใช้ประโยชน์ในงานก่อสร้าง สวนหม่องนี้เขาที่เฮ็ดเป็นสวนเพื่อการท่องเที่ยวครับ เขาจะเอาความงามตามธรรมชาติของรูปทรงของต้นไม้ใหญ่นี่เนาะเอามาใส่ประโยชน์ในอนาคตนะครับ คือตั้งใจว่า ระหว่างเทิงเนี่ยเขาสามารถเอามาเฮ็ดเป็นรีสอร์ทต้นไม้ได้เห็นคนมาท่องเที่ยวสวนเฟิร์นสวนกล้วยไม้เฮา สร้างสวนป่าวนเกษตรบ่ได้เฮ็ดให้เป็นประโยชน์แต่สวนเฮาครับเป็นประโยชน์ต่อชุมชนสร้างสิ่งแวดล้อมให้สังคมต่างกันซอยกันทั่วประเทศที่สร้างผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติเฮาด้านสิ่งแวดล้อมแก้ปัญหาเรื่องภาวะโลกร้อนในอนาคตได้ครับ